ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องโต๊ะปะแกฟาร์มนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กดเข้ามาดูนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องโต๊ะปะแกฟาร์มของเราด้วยนะครับ วันนี้ช่องของเราก็จะมาทำการ แบ่งสูตรอาหารของลูกไก่ของเรานะครับ เป็นสูตรอาหารลดต้นทุนนะครับ ก็สูตรอาหารนี้เราจะใช้กับไก่ที่อายุเดือนครึ่งหรือสองเดือนขึ้นไปนะครับ ก็ทางฟาร์มเราก็ใช้มานานแล้วนะครับไก่ก็ค่อนข้างที่จะโตไวนะครับ นี่นะครับก็จะมีก่อนอื่นเลยก็จะมีนี่ครับลำนะครับ ก็จะเป็นลำละเอียดนะครับ อันนี้เราก็ใช้อัตราส่วนประมาณสี่ขีดนะครับ สามสี่ขีดนะครับ และนี่ครับสำคัญเลยนะครับก็คือหัวอาหารหรือไก่รุ่นนะครับ ของเราอันนี้จะใช้ครึ่งกิโลนะครับ อันนี้เราจะผสมแค่สองมื้อนะครับ มื้อเช้ากับมื้อเย็นปกติแล้วเราจะผสมผสมเยอะกว่านี้นะครับ และนี่นะครับก็เป็นหัวอาหารหมูนมนะครับ หัวอาหารหมูนมรุ่น อันนี้เราซื้อมาเป็นเม็ดยาวๆนะครับ แต่ว่าเราเอามาใช้เข้าเครื่องบดอีกทีนะครับ เพื่อให้เขาละลาย ให้ไก่ให้ไก่เราได้กินได้ทั่วถึงมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้เราใช้ประมาณสองขีดนะครับ และนี่นะครับก็คือหญ้าหวานอิสราเอลปั่นนะครับ ถ้าไม่มีหญ้าหวานก็ใช้หญ้าเนเปียหรือว่าหยวกกล้วย ปกติเราก็จะใช้หยวกกล้วยด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาใช้หยวกกล้วยแยกเป็นอาหารว่างของเขานะครับ นะครับ เราก็จะมาทำการผสมเลยนะครับ เราก็จะทำการผสมใส่ในนี้นะครับ เพราะว่าเราจะแบ่งเป็นสองมื้อนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ อาหารนี้ก็จะมี โปรตีนเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่า อาหารของหัวอาหารของมูลนมรุ่นนี้จะมีโปรตีนที่สูงนะครับ แล้วก็ จะมีตัวยาเยอะหน่อยนะครับ เรา ไม่ควรใส่มากเกินไปนะครับ เพราะว่า บางทีการเร่งลูกไก่ให้โตเกินวัยนี้ก็ ไม่ดีนะครับ โตไปเขาอาจจะขาอ่อนไม่แข็งแรงได้นะครับ บางที ไก่เราเอาไปใช้งานได้ แต่ว่าเราให้อาหารที่มีโปรตีนสูงเกินไปเขาก็ จะ ขาอ่อนได้นะครับในอนาคต แต่ถ้าเป็นไก่ที่เข้าโรงเชือดอะไรนี้ก็ อาจจะขุนได้นะครับ แล้วก็ หา พวกมันบดพวกอะไรเสริมไม่ได้นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำหนักเขาเพิ่มขึ้นสำหรับไก่เข้าโรงเชือดนะครับ แต่นี้จะเป็นลูกไก่ที่ เรา คัดไว้ เพื่อเป็นไก่ใช้งานครับ เป็นไก่ที่ เรารู้พ่อรู้แม่มันนะครับ นี่นะครับ เวลาเข้ากันแล้วเราก็ กระมังมาใบหนึ่งนะครับ เราก็ตัก ครึ่งนะ หลังจากนั้นนะครับก็ หญ้าเนเปียเลยนะเอ้ยหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับนี่ครับเราก็จะ ใช้น้ำเปล่าสะอาดนะครับ ผสมกับไบโอ บี สิบสอง นะครับ ผสมให้ นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าปกติฟาร์มของเราก็ จะให้กินไบโอ บี สิบสอง นี้อาทิตย์ละสองครั้งนะครับ มาผสมกับน้ำให้กินนะครับ แต่ว่าบางทีเราผสมในหัวอาหารก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างนะครับ อันนี้ก็ใส่นิดหน่อยนะครับ ใส่พอคลุกคลิกนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ผสมแค่ให้มันพอคลุกคลิกนะครับ ไม่ให้มันเป็นน้ำจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู การให้อาหารลูกไก่ของเรากันเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกไก่ เดือนกว่าๆของเรานะครับ เขาก็ จะชอบกินมากนะครับ อันนี้จะเป็นลูกไก่ที่ เราเก็บไว้ใช้งานนะครับ ส่วนลูกไก่ที่เราเข้าโรงเชือดก็ จะออกหากินนะครับ ออกหากินข้างนอก นี่นะครับ นี่จะเป็นแม่ไก่ของเรา อันนี้ พ่อนี้เราจะยังไม่ใช้งานนะครับ นี่ครับ เวลาปกติของเราแล้ว เวลาเรา ให้อาหารนี้กับลูกไก่เราเสร็จนะครับ เราก็จะปล่อยออกให้เขาหากินนะครับ แล้วก็จะให้ข้าวเปลือก นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ แม่ไก่ของเรา ตอนนี้ก็ พักฟื้นนะครับ ก็ยังไม่ให้พ่อไก่ทับนะครับตอนนี้ ส่วนตัวนี้ก็ เริ่มจะไข่แล้ว ไก่ของเรานี่เวลา เขาไข่นี่เขาจะเข้าล็อกของเขาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นแม่ไก่ของเรา แล้วก็นี้เป็น ปกติเราจะขังไว้ในสุ่มนะครับ แต่อันนี้เราก็ วันนี้มีธุระด้วยนะครับ ก็เลยต้องปล่อยออกมาให้เขาหากินก่อน นี่นะครับ วันนี้เราก็จะลองให้ ไก่ อายุ เกือบเกือบหนึ่งเดือนของเราลองกินนะครับ ปกติผมก็ให้แต่หัวอาหารกับไอ้นี่นะครับ ให้แต่หัวอาหารเล็กกับหัวอาหารไก่รุ่นนิดหน่อยนะครับ นี่ก็ รอกินอาหารกันใหญ่เลยนะครับ อันนี้จะเป็น ไก่อายุเกือบหนึ่งเดือนของเรานะครับ ตอนนี้ก็รอทำวัคซีนฝีดาษนะครับ ครับนี่นะครับ ลูกไก่เราก็จะชอบกินมากเลยนะ นี่นะครับ โดยปกติของเราแล้วก็ เวลาเรา ให้อาหารแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็ จะปล่อยให้ลูกไก่เราออกไปหากินข้างนอกนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นปล่อยออกไปข้างนอกนู้นนะครับ เพื่อที่เขาจะออกไปหากิน กินหญ้ากินอะไรเล่นนะ เพื่อให้เขาแข็งแรงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอาหารลดต้นทุนได้มากเลยนะครับ โดยปกติของเราแล้ว เมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่เคยใช้สูตรนี้นะครับ ไก่ของเราก็ กินหัวอาหารคือก็โตไวนะครับ ก็โตไวประมาณนี้เลยนะครับ แต่เราจะหมดไปกับหัวอาหารเยอะนะครับ เพราะว่าหัวอาหารกระสอบหนึ่งก็ แถวบ้านผมนี่ก็จะประมาณ สี่ร้อยนะครับ กระสอบละสี่ร้อยครับ บางช่วงก็ลดก็เหลือ สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ กระสอบลูกไก่เรา สำหรับอาหารลูกไก่เรานะครับ นี่นะครับ โดยปกติแล้วกลางคืนเขาจะนอนในนี้นะครับ เราจะให้เขานอนในนี้นะครับ เพราะว่ากันยุงกันไม่ให้นอนบนดินนะครับของเรา แล้วก็เช้ามาก็จะให้อยู่ในนี้นะครับ เวลาให้อาหารเสร็จก็เราก็จะปล่อยออกไปข้างนอกครับ นี่นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ เอาไปปรับเปลี่ยนใช้ได้นะครับ ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ โควิดแบบนี้นะครับ ไก่ก็ ราคาอาจจะสูงนะครับ แต่ว่า พี่น้องแถวบ้านเราก็อาจจะไม่มีกำลังซื้อมากนะครับ เพราะบางทีก็ อาจจะต้องเอาไป ซื้อของที่จำเป็นมากกว่านี้นะครับ อันนี้ปกติของเราก็จะมี ประมาณ ยี่สิบ ตัวนะครับ แต่ว่าอันนี้ เพื่อนๆแล้วก็ญาติๆก็ได้แบ่งขอไป สามสี่ คู่แล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็ จะเหลือไก่ไข่ตัวเดียวนะครับ บางทีก็เอาไว้กินบางทีก็เก็บไว้เพาะ นี่นะครับ ครับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องท่านใดที่ ชอบคลิปวิดีโอของเรานะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของโต้ะปาแกฟาร์มด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องเราก็ เอาไว้เท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ